ทางนี้ก็ ทีมเราได้มีโอกาสเตรียมตัวกันน่าจะไม่ถึง1เดือนดีนะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ก่อนหน้านี้มีการซ้อมออนไลน์อยู่ที่บ้านสนามอะไรเงี้ยมันซ้อมไม่ได้นะคะสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้ค่ะสายก็ถือว่าหนักพอสมควรนะคะทั้ง อิหร่านเองคาซัคสถานเองก็ไม่ได้เห็นเขานานแล้วกับทีมเราเนี่ย เอาเด็กใหม่ๆขึ้นมาเยอะเพื่อที่จะพัฒนา ให้น้องๆพัฒนาต่อไปเป้าหมายของทีมก็อยากที่จะ เป็นตัวแทนของทวีปเอเชียไปแข่งสโมสรโลกได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงนั้นน่ะเรามองรอบแรกว่าเราจะต้องเก็บทีละแมตช์เลยค่ะคือดูวันต่อวันเลยว่า ด้วยสภาพร่างกายของทีมเราสภาพคู่แข่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยต้องมีการวางแผนกันในทุกๆวัน ก็มองว่าหนักในทุกๆเกมเลยค่ะปีนี้อันไหมก็ไม่นะคะกีฬาค่ะคือถ้าเกิดเรารักษาแชมป์ไว้ได้อีกก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า มันยากก็จะพยายามสู้ให้เต็มที่ค่ะอยากเข้ารอบชิง ก็โอ้โหนครราชสีมานี้เขาน่าจะเป็นทีมเต็งเลยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยแล้วเขาก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีสำหรับแมตช์การแข่งขันนี้ก็จะพยายามค่ะจะพยายามเต็มที่ให้เข้ารอบชิงค่ะ
ค่ะก็สำหรับการเตรียมตัวในการแข่งขันในปีนี้นะคะต้องบอกว่า จริงๆแล้วตะกุกตะกักกันมากเพราะต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดในประเทศเราเนี่ย กรุงเทพเป็นพื้นที่สีแดงเข้มอะค่ะแล้วก็ทีมสุพรีมของเราเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อมในกรุงเทพก็ทำให้ในช่วงแรกอะค่ะเรา ยังรวมตัวฝึกซ้อมกันไม่ได้แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการไปเก็บตัวต่างจังหวัดแบบ bubble นะคะแล้วก็คิดว่าทุกคนก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรปรับตัวแล้วก็พยายามที่จะปรับเข้ากับทีมในเวลาที่จำกัดแต่ก็คิดว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะแข่งขันค่ะนะคะในรายการนี้กิฟก็อยากจะคว้าแชมป์ให้ได้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าในปีนี้เราก็แข่งในประเทศไทยด้วยนะคะก็ กิฟมองว่ามันมีโอกาสแล้วก็ควรที่จะตั้งเป้าหมายที่สูงที่สุดไว้เพื่อที่ทุกคนในทีมเนี่ยจะพยายามไปตามเป้าหมายค่ะแต่ก็ไม่ได้จะกดดันน้องๆในทีมว่าจะต้องได้แชมป์เท่านั้นแต่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเอาแชมป์ให้ได้แล้วก็ทุกคนก็พยายามที่จะ ช่วยกันเล่นเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของพวกเราสำหรับสายเราในรอบแรกนะคะต้องยอมรับว่าเราอยู่สายที่ค่อนข้างหนักทีมชั้นนำของเขาหมายถึงว่าทีมอันดับต้นๆในลีกเขาเลยค่ะ ก็มองว่าไม่ประมาททีมไหนค่ะแต่ก็ถ้าเราช่วยกันเนี่ยกิฟคิดว่าทีมเราเนี่ยสามารถสู้ได้ทุกทีมแล้วก็คงต้องวางแผนไปทีละ step ตั้งแต่แมตช์แรกที่เจออิหร่านก็คงต้องแบบเล่นไปทีละ step by step อะค่ะก็คิดว่าทุกคนช่วยกันน่าจะผ่านไปได้ค่ะก็สำหรับสภาพร่างกายของทุกคนนะคะในเรื่องของการบาดเจ็บก็มีกันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะแข่งขันค่ะส่วนสภาพร่างกายกิฟเองก็จริงๆเนี่ย plan retire ไปแล้วนะคะไม่ได้ต่อสัญญาเป็นผู้เล่นกับสุพรีมแต่ว่าบังเอิญว่าแมตช์เนี้ยไทยมาเป็นเจ้าภาพแล้วเราก็มีสัญญาเป็นสตาฟในฤดูกาลต่อไปเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะยังมีประโยชน์ที่จะช่วยทางทีมได้ก็เลยร่วมฝึกซ้อมแล้วก็คัดตัวติดใน 14 ช่วยในแมตช์นี้ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะรายการนี้นะคะห่างหายกันไปนานสำหรับรายการนานาชาตินะคะแล้วก็ปีนี้ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพด้วยยังไงก็ส่งกำลังใจมาเชียร์พวกเราค่ะมาเชียร์ที่สนามไม่ได้มีการถ่ายทอดสดทุกนัดที่เราขันนะคะยังไงก็ส่งกำลังใจเยอะๆนะคะเราก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ
ครับก็สำหรับการเตรียมทีมของสุพรีมนะครับในการฝึกซ้อม ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้ซ้อมวันแรก แล้ววันนี้นะครับเป็นวันที่2นะครับซึ่งต่างกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่เราซ้อมสนามจริงสนามแข่งขัน ซึ่งเป็นอะไรที่ดีนะครับ เพราะว่าเราได้ซ้อมสนามจริงก็มีผลดีสำหรับการแข่งขันนะครับ การแข่งขันแล้วก็เด็กได้ปรับตัวด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสภาพอากาศสภาพแสงอะไรพวกนี้นะย่อมจะดีกว่า สนามซ้อมอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อวานเราไปซ้อมก็ร้อนนิดนึงนะครับ แล้วก็อากาศก็ไม่ค่อยถ่ายเท แต่มาตรงนี้แล้วเนี่ย มันเข้าระบบการแข่งขันก็เหมือนการแข่งขันจริงนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้เด็กก็เริ่มปรับได้แล้วสำหรับวันนี้นะครับ เพราะได้อากาศได้อะไรหลายอย่างนะครับบรรยากาศด้วยนั่นด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่าในการแข่งขันแมตช์แรก ก็เป็นแมตช์ที่เราต่างคนต่างไม่เห็นซึ่งกันและกันนะทีมอิหร่านแล้วก็เราเนี่ยก็ยังไม่เห็นกัน แต่ว่าเราก็พยายามจะเล่นให้เหมือนกับที่เราซ้อมมาในวันที่1นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์มันไม่ดีเราก็ต้องปรับจากการฝึกซ้อมมานะครับ ปรับตำแหน่งปรับวิธีการนะก็ไปว่ากันที่หน้างานในช่วงการแข่งขันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าตรงนี้เราก็ต้องพยายามปรับให้ได้ เพราะเป็นแมตช์แรกเป็นแมตช์ที่เล่นยากนะทั้งทุกทีมที่เล่นยาก เพราะไม่เห็นมาก่อนนะครับ แต่แมตช์ที่2ที่3เนี่ยเราได้เห็นแล้ว เราก็จะได้เห็นรูปแบบเขาดูผู้เล่นเขาอะไรพวกนี้ ยุทธวิธีอะไรต่างๆ มันก็จะทำให้ เล่นง่ายขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะครับในเรื่องของเกมนะครับในเกมก็ฝากตามเชียร์เราด้วยนะครับ สุพีมชลบุรีเทคนะครับแข่งวันที่1นะครับ1 2 3เลยแข่งเวลาเดียวกันหมด 15:30 นะครับแล้วก็ถ่ายทอดด้วยนะครับติดตามเรานะครับทางช่องทางที่มีการถ่ายทอดแล้วกันนะครับเพราะว่าในสนามคงไม่ได้มานะครับก็เสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าที่จริงถ้ามีเสียงเชียร์จากคนไทยนะครับซึ่งเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะ เหมือนเป็นปลุกขวัญกำลังใจให้เด็กๆด้วยอันนี้ก็เสียไปนิดนึงแค่นั้นเองว่า ไม่มีเสียงเชียร์คนไทยที่มาเชียร์ทีมเรานะครับแต่เราก็เคยเล่นต่างประเทศมาแล้วนะครับในเรื่องของสโมสรเอเชียเราก็ผ่านมาแล้ว เราก็คิดว่ามันก็น่าจะ ปรับตัวได้นะครับถึงจะไม่มีเสียงเชียร์นะครับแต่ส่งกำลังใจมาเยอะๆนะครับทางช่องทางที่ถ่ายทอดนะครับขอบคุณครับ